วันนี้แดดค่อนข้างดีเลย นี่ท้องฟ้าสวย บนบานศาลกล่าวไว้แล้วจะมาแก้บนก็ต้องประทัดมาวางไว้ตรงนี้ วันนี้เราจะพาลงไปเที่ยวทางภาคใต้นะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาวัดไอ้ไข่ มาวัดเจดีย์ ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาเซ่นไหว้ หรือแก้บนต่างๆ ร้านสีสุขนะครับ อันนี้บริการดีมากๆ มีไก่ปูนปั้น มีประทัด มีวัตถุมงคล เรียกได้ว่าแวะร้านนี้ร้านเดียวได้ครบทุกอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
ใหญ่มากเลย โอ๊ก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  โอ๊ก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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อายุน้อยร้อยทริปนะครับ วันนี้น่าจะเป็นทริปของ คุณพ่อซะมากกว่า อยู่ที่วัด เจดีย์ไข่ ก็มาถวายประทัดนะ เอาไก่มา ถวายไข่นิดนึง แล้วก็พาเจ้าตัวเล็กมาไหว้ด้วย น้ำเงินก็จะตื่นเต้นกับเนี่ยครับ ไก่ด้านหลังผมเนี่ย นี่ ที่เขาซื้อมาถวายกันแก้บนกันเนี่ย แบบบนบานศาลกล่าวแล้วก็มันได้ตาม ประสงค์ที่ขอไว้เนาะเขาก็ซื้อมาแก้บนกัน วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คนค่อนข้างน้อยด้วยสถานการณ์โควิดด้วย แต่การเข้มงวดผมว่าโอเคนะ เพราะว่าใครที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย ตรวจสอบว่าคุณได้ฉีดวัคซีนมาหรือยังหรือว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ เพื่อเป็นการไม่ให้มันระบาดเยอะขึ้นเนาะ อ่าครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆของวัดไอ้ไข่เนาะ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภวันตุเม นี่ตรงนี้จะเป็นที่จุดประทัดของเขานะครับ ก็คือใครที่ บนบานศาลกล่าวไว้แล้วจะมาแก้บนก็ต้องประทัดมาวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ เลขหางประทัดนี่เต็มเลย จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ผมว่าน่าจะ แวะมาถ่ายรูปมากๆเลย มัน เป็นเหมือนอุทยานไก่เลย ผมใช้คำว่าทะเลไก่ชนได้ไหมเนี่ย เพราะว่ามันเยอะมาก ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภูเขา สวยเลยครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลย ถ้าใครมาวัดเจดีย์ไข่แล้วก็ต้องมาที่นี่ครับ สำหรับทริปนี้อายุน้อยร้อยทริปก็ ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศ สวยๆของทะเลไก่ชนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นับเงินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ